X-Tutorial ตอนที่ เก้า นี้จะมาทำความรู้จักเมนูต่างๆในกลุ่มเมนู เอ เอฟ เอ็ม เอฟ โดยในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการทำงานของระบบหาความชัดกันต่อ เมนู Interlock Spot เอ อี and Focus Area เป็นเมนูที่ใช้พื้นที่หาความชัดแบบ Single Point เป็นพื้นที่วัดแสงแบบเฉพาะจุดหรือ Spot ค่าเริ่มต้นจะเลือก On ไว้ เมื่อเลือกระบบวัดแสงหรือ Metering แบบเฉพาะจุดหรือ Spot และเลือกใช้รูปแบบกรอบหาความชัดแบบเฉพาะจุดหรือ Single Point ระบบวัดแสงจะใช้ขนาดและตำแหน่งของกรอบหาความชัดแบบเฉพาะจุดหรือ Single Point ในการวัดแสง หากเลือก Off ระบบจะใช้การวัดแสงเฉพาะจุดที่กลางจอภาพ จะไม่สัมพันธ์กับตำแหน่งและขนาดของกรอบหาความชัดแบบเฉพาะจุด เมนู Instant เอ เอฟ Setting เป็นเมนูกำหนดการทำงานของระบบหาความชัดอัตโนมัติ เมื่อกดปุ่ม เอ เอฟ On หรือ เอ เอฟ Lock ในกล้องแต่ละรุ่น ตัวเลือก เอ เอฟ เอส เมื่อกดปุ่ม เอ เอฟ On หรือ เอ เอฟ Lock ที่กล้อง ระบบหาความชัดอัตโนมัติจะทำงานแบบการโฟกัสอัตโนมัติทีละภาพ ตัวเลือก เอ เอฟ ซี เมื่อกดปุ่ม เอ เอฟ On หรือ เอ เอฟ Lock ที่กล้อง ระบบหาความชัดอัตโนมัติจะทำงานแบบการโฟกัสอัตโนมัติแบบต่อเนื่อง เมนู Depth of Field Scale เป็นเมนูกำหนดรูปแบบการแสดงสเกลช่วงชัด หรือ Depth of Field บนหน้าจอตามลักษณะที่จะนำภาพไปใช้งาน ตัวเลือก Pixel Basis จะเป็นการแสดงช่วงชัดหรือ Depth of Field ตามผลที่ได้จริง เพื่อให้สามารถขยายดูภาพด้วยความละเอียดสูง รวมถึงการตรวจผลที่ได้บนหน้าจอความละเอียดสูง และหน้าจอคอมพิวเตอร์ ตัวเลือก Film Format Basis จะเป็นการแสดงช่วงชัดหรือ Depth of Field จำลองจากฟิล์ม เหมาะสำหรับการนำภาพไปอัดขยาย หรือการดูภาพบนอุปกรณ์ความละเอียดต่ำ เมนู Release Focus Priority เป็นเมนูกำหนดการทำงานเมื่อกดปุ่มชัตเตอร์เพื่อถ่ายภาพ เมื่อใช้การปรับความชัดอัตโนมัติทีละภาพ หรือ เอ เอฟ เอส และการปรับความชัดอัตโนมัติแบบต่อเนื่อง หรือ เอ เอฟ ซี เลือกการปรับความชัดอัตโนมัติแบบ เอ เอฟ เอส หรือแบบ เอ เอฟ ซี ที่ต้องการ แล้วเลือกตัวเลือกสำหรับการทำงานในแต่ละการปรับความชัดอัตโนมัติดังนี้ Release ตัวเลือกนี้กล้องจะสามารถกดชัตเตอร์ลงจนสุด และทำการถ่ายภาพได้ แม้ว่าระบบยังไม่สามารถปรับความชัดได้ โฟกัส ตัวเลือกนี้กล้องจะสามารถกดชัตเตอร์ลงจนสุด และทำการถ่ายภาพเมื่อสามารถปรับความชัดและยืนยันความชัดแล้วเท่านั้น เมนู เอ เอฟ Range Limiter เป็นเมนูกำหนดช่วงระยะชัดสำหรับการปรับความชัดอัตโนมัติของเลนส์ โดยมีตัวเลือกต่างๆ ดังนี้ ตัวเลือก Off กล้องจะสามารถปรับความชัดอัตโนมัติได้ตามระยะชัดของเลนส์ที่ใช้ Preset หนึ่ง กล้องจะสามารถปรับความชัดอัตโนมัติได้ในช่วง สอง เมตร จนถึงระยะไกลสุดหรือ Infinity Preset สอง กล้องจะสามารถปรับความชัดอัตโนมัติได้ในช่วง ห้า เมตร จนถึงไกลสุดหรือ Infinity Custom จะเป็นการกำหนดช่วงระยะการปรับความชัดอัตโนมัติโดยผู้ใช้เอง เมื่อเข้าตัวเลือกนี้ หากต้องการใช้การตั้งค่าที่มีอยู่แล้ว เลือกโอเค แล้วกดปุ่มเมนูโอเคที่กล้อง หากต้องการปรับตั้งระยะการปรับความชัดอัตโนมัติสำหรับใช้งาน เลือกเซตแล้วกดปุ่มเมนูโอเคที่กล้อง หน้าจอสำหรับการปรับระยะจะปรากฏ หมุนวงแหวนปรับความชัดที่เลนส์ และดูตำแหน่งระยะชัดบนสเกลที่แสดงบนหน้าจอ เพื่อกำหนดจุดเริ่มต้น หรือจุด A เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มเมนูโอเคที่กล้อง เพื่อกำหนดระยะเริ่มต้น แล้วหมุนวงแหวนปรับความชัดที่เลนส์ เพื่อกำหนดระยะชัดสิ้นสุดหรือตำแหน่ง B โดยดูระยะชัดจากสเกลที่แสดงบนหน้าจอ เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Display Back ที่หลังกล้อง เพื่อสิ้นสุดการปรับตั้ง หน้าจอจะกลับสู่หน้าจอตัวเลือก เมื่อเปิดใช้งานเมนูนี้ กล้องจะทำการปรับความชัดอัตโนมัติ เฉพาะในช่วงที่เลือกหรือที่กำหนดไว้เท่านั้น เมนู Touch Screen Mode เป็นเมนูกำหนดการทำงานของหน้าจอสัมผัสในการถ่ายภาพ โดยมีตัวเลือกต่างๆ ดังนี้ Touch Shooting ตัวเลือกนี้เมื่อแตะที่หน้าจอ กล้องจะทำการกำหนดจุดหาความชัดอัตโนมัติตามตำแหน่งที่แตะ และจะทำการปรับความชัดอัตโนมัติแล้วทำการถ่ายภาพ เอ เอฟ ตัวเลือกนี้เมื่อแตะที่หน้าจอ กล้องจะทำการกำหนดจุดทำการปรับความชัดอัตโนมัติ แล้วทำการปรับความชัดอัตโนมัติ และล็อกระยะชัดไว้ Area ตัวเลือกนี้เมื่อแตะที่หน้าจอ กล้องจะทำการย้ายกรอบหาความชัดไปยังจุดที่แตะหน้าจอเท่านั้น ตัวเลือก Off ตัวเลือกนี้จะเป็นการปิดการทำงานของการแตะหน้าจอเพื่อถ่ายภาพ สำหรับตัวเลือกของเมนู Touch Screen Mode นั้น สามารถเลือกได้จากปุ่มตัวเลือกที่แสดงบนหน้าจอ